Stand by.
Three, two, one, go!
ออกมาแล้วครับ สนามเอ วิไลเทคนิควาปีปทุมครับ
สไลด์ได้เออ
สนามบี ทุเรียนภูเขาไฟ
เออสไลด์ได้
วิไลเทคนิคกันทรลักษ์นะครับ ศรีสะเกษนะครับเรามาดูครับวางไปแล้วหนึ่งถาดนะครับ นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันครับ
เหยียบแล้วครับเหยียบแล้วเหยียบเส้นแดงติดลบสิบ เหยียบเส้นแดง
โอเค วางไปที่เตียงที่สามครับ สักครู่นี้ก็เหยียบเส้นนะครับ ติดลบไปสิบคะแนน วางไปแล้วครับ ทีนี้ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยรีบเลยครับ เริ่มจากคู่ต่อสู้ไล่มาติดๆเหมือนกัน หาเตียงที่สามเหมือนกัน สนามเอ ขยับเข้ามาครับสนามบีต้องเร่งรีบนะครับทุเรียนภูเขาไฟวางแล้วจุดที่สามจุดที่สี่เรียบร้อย มารับถาดยามารับถาดยาเพื่อไปห้อง วี ไอ พี แซงเข้ามาติดๆเหมือนกันครับสนามเอ โรบอทวิไลเทคนิควาปีปทุม สองถาดวางไปแล้วครับ ต้องดูนะครับว่า ผู้ควบคุมข้างใน ต้องตื่นเต้นนะครับได้ยินเสียงนี้ตามมาติดๆอีกวางไปอีกหนึ่งถาด วางหนึ่งถาด เทคนิควาปีปทุมวางไปห้าถาดแล้วนะครับ อยู่ในรถห้าถาดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไปแล้วครับถาดสุดท้ายไปไหมขึ้นได้ไหมขับเคลื่อนสี่ล้อครับขึ้นไป ลงสบายใจครับต้องเร่งรีบครับ เวลาก็เร่งเข้ามาคู่ต่อสู้ก็เร่งเข้ามาตามมาติดๆผ่านประตูได้กุญแจหรือยัง ได้แล้วเรียบร้อยเข้าห้อง วี ไอ พี เทคนิควาปีปทุมตามเข้ามา ห้าถาดยังวางอยู่เหมือนเดิม
มือ
เรียบร้อยครับ วี ไอ พี ไปไง วางได้ไหมวางได้ไหม โอ้ลงตรงกลางพอดีครับ คนไข้รับเรียบร้อย แต่จัดยาผิดนะครับ เพราะว่าไม่มีเบาหวานครับมีแต่ความดัน อาจจะกลับเข้าไปใหม่ครับต้องกลับเข้าไปครับต้องกลับเข้าไปใหม่
ติดลบสิบชนสิ่งกีดขวาง
อ้าวเร่งรีบนะครับคู่ต่อสู้ตามมาติดครับ ชนไปติดลบครับ ติดลบครับเหลือสามร้อยสามสิบครับ มาวาปีมา วาปีตามมามาวิ่งกลับมา กลับทางเข้าครับเป็นไงครับ เวลาพอดีไหมครับนับถอยหลังเลยครับ
ห้าสิบ